จากสถานการณ์เชื้อโควิดระบาดหนักทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นและโดยเฉพาะการรับส่งผู้ป่วยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เพียงพอ
ช่วงนี้เห็นรถพยาบาลวิ่งเยอะเลยนะคะ
ก็เห็นยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันครับ
คนติดเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่ารถรับส่งผู้ป่วยจะพอไหมอะคะ
จึงทำให้เกิดบริการแท็กซี่ฮีโร่
Ambulance Taxi นะครับเป็นรถแท็กซี่ที่เราเอามาดัดแปลงในการใช้ส่งคนไข้โควิดที่เป็นกลุ่มของสีเขียวคนไข้ที่อาการไม่หนักคือเราไม่ได้ไม่ได้ทำคันนี้มาเพื่อให้กับโรงพยาบาลราชวิถีเราทำมาเพื่อสำหรับคนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อต่อการเป็นโควิดทุกท่านเนี่ยนะครับจะสามารถใช้บริการได้หมดเราเราให้บริการทั่วไปหมดใครเราก็ให้ คือขณะนี้นะครับเรามีทำแชทบอทนะครับจะมี คิว อาร์ Code นะครับในการที่เข้าไปใช้แชทบอทนะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยก็คือพิมพ์ข้อมูลเข้าไปอยู่ในระบบขอให้บอกต้นทางและปลายทางโรงพยาบาลปลายทางต้องรับไว้เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ขอเบอร์ติดต่อก็ถือว่าระบบเนี่ยนะครับก็จะเก็บข้อมูลไว้เรียบร้อยจากนั้นเนี่ยทางทีมประสานงานของทาง Ambulance Taxi นะครับเดี๋ยวเขาก็จะโทรไปหาที่ทั้งต้นทางแล้วก็ทั้งปลายทางก็คือผู้ป่วยว่าเป็นอย่างไรบ้างและก็นัดเวลาในการที่จะเข้าไปรับกับอีกอันนึงก็คือคนไข้ที่เป็นโควิดรักษาหายแล้วจะกลับบ้านซึ่งก็ต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้อาจจะยังมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อไม่มีใครทราบเพราะเราไม่ได้ตรวจแต่เราก็จะอยากให้เพื่อความปลอดภัยแทนที่จะไปใช้รถสาธารณะก็มาใช้รถแท็กซี่ ambulance taxi ของเรา
มาตรการความปลอดภัยของ Ambulance Taxi ติดตั้งแผงกั้นระหว่างคนขับและผู้โดยสารไม่เปิดแอร์ในส่วนของห้องผู้โดยสารแต่จะใช้การเปิดกระจกทั้งสองข้างตลอดเวลา จำกัดผู้โดยสารไม่เกินสองคน และสิ่งที่ผู้ใช้บริการต้องปฏิบัติ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาระหว่างการเดินทาง ผู้ป่วยเปิดและปิดประตูขึ้นลงด้วยตัวเอง ระหว่างการเดินทาง ห้ามรับประทานอาหาร ไม่พูดคุยระหว่างเดินทาง และงดการสัมผัสพลาสติกที่กั้นระหว่างผู้นั่งและคนขับ Ambulance Taxi ให้บริการสำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มขอรับบริการล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันหรือหกชั่วโมง
ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ โรงพยาบาลราชวิถีที่ผมได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีในค่าใช้จ่ายต่างๆครับ